สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะวันที่ สิบ ธันวาคม หกสิบหก ครับ คลิปนี้ก็มาตามนัดเด้อครับพี่น้องครับแนวทางตัวเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับ ที่เพิ่นไปทำบุญกับคู่บาครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ เพิ่งจะปล่อยเป็น อ่าคลิปแรกเด้อครับพี่น้องครับผมคลิปแรกครับผมครับ ปูว่าท่านให้ตัวเลขครับพี่น้องเนาะฉีดนัดให้มื้อนี้ครับผมครับ แล้วก็ งวดว่าหันเพิ่นก็ให้เจ็ดหนึ่งเก้าตัวเดียวครับผมครับ ไป อ่ามาแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขอาจารย์เพิ่นก็ไปที่วัดป่ากับปูแล้วครับผมครับก็นำปัจจัยส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะที่ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมบ่ว่าจะเป็นอ่า สายของอาจารย์แล้วก็ทางเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ที่ อ่าได้ลงคลิปบอกบุญพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเกี่ยวกับที่ว่าปู หรือว่าอาจารย์เพิ่นจะ เฮ็ดห้องน้ำให้ปูใหม่ครับผมครับ เอา ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะปูก็ให้มาแล้วครับผมแนวทางตัวเลขพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสียงสวกเสียงดวงเด้อครับพี่น้องครับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ครับ ไปรับชมรับฟัง ตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่ากันเลยครับ
ฮัลโหลครับ
อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับมื้อนี้ก็ มาตามนัดครับผมครับ อาจารย์ไปหา ปู่คู่บาแล้วบ่ครับผม
ครับตอนตอนนี้ผมก็อยู่วัดครับผม
ครับ
วัดคู่บา
สรุปว่าอาจารย์ไปคนเดียวบ่ครับผม
ครับครับผมมาผู้เดียวครับผม
อืมครับก็คือว่าที่คุยกันไว้เด้อครับผมปู่เพิ่น
เพราะ ครับ
อ่า บ่บ่เป็นการรบกวนปู่ครับพี่น้องเนาะอาจารย์ก็เลยไปผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้องครับผม
ครับครับ
ครับ ก็
เอ่อมื้อนี้มื้อนี้ก็
ครับ
ขอแจ้งเนาะครับ
ครับผม
มื้อนี้ผมก็นำอ่าอุปกรณ์เฮ็ดห้องน้ำเนาะครับอ่าหินปูนทรายแล้วก็พวกสังกะสีพวก
อืม ครับ
อ่าส้วมอิหยังนะครับเพิ่นเอามาถวายเพิ่นครับมื้อนี้ครับ
ครับ อ๋อหลังจากที่อ่า ลงคลิปไปครับ แล้วก็มีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเด้อครับผมถึงอ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆท่านครับพี่น้องเนาะครับเป็นสายบุญนำกันครับ
ครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับเด้อขอขอบอ่าขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อครับ
ครับ
อ่าผู้เพิ่นใจดีผู้เพิ่นอ่าร่วมสร้างห้องน้ำนำเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่าขอบพระคุณอ่า เอฟ ซี อ่าจากคุณเด้อครับอ่าแดนไกลเนาะครับสหรัฐเพิ่นก็ทักมาอยู่
โอ้ ครับผม
เพิ่นจากอ่าร่วมสร้างห้องน้ำนำเนาะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำครับ
ครับ ครับ เป็นยังบุญยังคุณเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนให้โชคได้ลาภนำกัน ครับ
ครับแล้วก็แม่น่ะแม่นนทบุรีครับเพิ่นทักมาเพิ่นก็อยากเจาะน้ำบาดาลซอยครูบานำครับ
โอ้ ครับผม
ครับอ่าผม
เจาะน้ำบาดาลใส่อ่าสาธารณูประโยชน์ในวัดนะครับ พี่น้องเนาะครับผม
ครับครับคือ
ไว้ใส่ ครับ
คือน้ำมันมันเบิดเพิ่นว่าน้ำยามแล้งมันบ่พอนะครับบ่พอใช้อ่าผมก็เลยเพิ่นบ่ได้ขอดอกครับแต่ผมเลยถามว่าเพิ่นเพิ่นขาดเหลืออิหยังบ่
ครับผม ครับ
ครับเลยว่าน้ำบ่พอใช้ผมก็บอกว่าอยากอยากมีอ่ะ
ครับผม
ครับเอ่ออยากเจาะน้ำให้เพิ่นนะครับนะครับ
ครับ เอาก็นี่แหละเด้อครับพี่น้องครับผมสายบุญกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะวัดเพิ่นก็อ่าขาดแคลนหลายอย่างอยู่ครับผมครับ
ครับก็ขอบอกขอเอ่อแจ้งเนาะครับที่ว่าพา เอฟ ซี มาน่ะก็คือจังเอ่อพามาทำแต่ปัจจัยนะครับเด้อเพราะว่าผมก็มาผู้เดียวเพิ่นก็บอกว่าคือเพิ่นบ่อยากให้ไผมารบกวนเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่เนาะครับเนาะเอ่อตอนนี้ผมก็มาอยู่ผู้เดียวแล้วครับมาครับอยู่กับครูบาแล้วครับ
ครับ <laughs> ครับ มีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี พร้อมครับผม ครับ
ครับครับครับขอขอให้มีโชคมีลาภเนาะวันนี้เนาะครับเนาะ
ครับอาจารย์ครับผม
อ่าตัวเลขเนาะเพิ่นเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้มาเลขเลขสามตัวมาให้มาสองชุดเด้อครับ
ครับผม
อ่าตัวแรกนะครับเจ็ดเจ็ดแปดสองครับ
เจ็ดแปดสองครับผม
อีกอีกชุดหนึ่งก็คือแปดห้าสองครับ
แปดห้าสองครับผม
ครับค่ะไออาจารย์ก็มาเชียร์ตัดเลยเด้อครับตัดให้รถครับเพิ่นก็มาตัดเหรียญกันแล้วครับ
ครับผม ตัดเลนคือเก่านะครับผม
ครับครับตัด
ครับ มีเจ็ดแปด เจ็ดสอง
ครับ ครับ
แปดสอง
ครับ
ถ้าตัดร่วมกันหมดก็จะมีแปดห้าแหละก็
ห้าสอง
ครับผม ห้าสองครับผม
ครับครับ
เป็นเลข
อาจจะ
ตัดเลนบนล่างหาสุดครับพี่น้องเนาะครับ
เลขเลขครูบาเพิ่นสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นมันสิมาเข้าล่างอยู่เด้อครับ
ครับ มักไปล่างครับผม
ครับครับ
ก็ตัดเลนบนล่างเน้นล่างน้ำครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับครับเล่นบนล่างไว้ครับเลขเพิ่นบ่บ่ได้ว่าบนบ่ได้ว่าล่างเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็ บ่หลายดอกนะครับก็เล่น พอได้ เอ่อมีอยู่ห้าตัวก็พอเล่นได้เนาะครับติดไว้
แม่นครับผมครับ
อาเทียเพิ่นมีโชคมีลาภอาเทียให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะ
ก็ ครับ อ๋ออันนี้ปกติเพิ่นสิ อ่าให้มื้อเลขออกเด้อครับผมแต่ว่าที่คุยกับอาจารย์งวดนี้เพิ่นให้ก่อนเพราะว่ามื้อนั้นจะ ซื้อบ่ทันก็มีหลายท่านอยู่ครับผมครับ
ครับ แม่น ครับ พอ เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาอยู่ว่าซื้อบ่ทันว่าซั่นครับผมก็เลย
ครับ
ขอขอให้เพิ่น ใกล้ๆมือเพิ่นแล้วครับอ่าก็จังค่อยสิให้เพิ่นเน้นๆอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับผมครับ
มือเลขออกเด้อครับเด้อมือเลขออกพุ่นล่ะผมก็สิมาอีกเทื่อนึงผมก็สิมาเบิ่ง
ครับ
อ่าห้องน้ำไปฮอดไสเฮ็ดฮอดไสเนาะครับเนาะ
ครับ ตอนนี้ก็ อ่า มีเดี๋ยวเขามาเชียร์สิลงอันที่ว่าอาจารย์ถ่ายรูปมาให้เด้อครับผมพวกอุปกรณ์หินทรายหรือว่าอันเครื่องห้องน้ำครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับตอนนี้ก็นั่งถ่ายอยู่ครับนั่งก็นั่งถ่านั่งถ่ารถเอ่ออุปกรณ์อยู่ครับผมสั่งแล้วครับ
อาจารย์ อ๋อครับผม
ครับ
ครับ เดี๋ยวจังใดก็มาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขของครูบานี่แหละครับผม ครับพิจารณาเบิ่ง เอาเก่ามาเชียร์กะ กราบขอบพระคุณครูบาพร้อมเด้อครับผมครับ
ครับครับขออนุโมทนานะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์พร้อม ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่าสายบุญทุกๆท่านเด้อครับพี่น้องครับ บุญโฮมสร้างนำกันครับพี่น้องเนาะครับผมเกี่ยวกับ อ่าห้องน้ำหรือว่า น้ำใส่น้ำซอยนี่แหละครับพี่น้องครับผมเป็นบุญกุศลใหญ่คือกันครับ
อ่าถ้าถ้า เอฟ ซี นะครับถ้าผู้ใจบุญก็อยากร่วมเจาะน้ำบาดาลนะก็
ครับ
ก็ทำบุญได้นำเนาะครับเนาะ
ครับผมติดต่ออาจารย์ได้อ่าตามเบอร์โทรนี่เด้อครับผม
ครับ ครับเบอร์เบอร์ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดครับโอ้ผม
ครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สี่หนึ่งสองหกครับ
สี่หนึ่งสองหกครับผมครับนี่ติดต่ออาจารย์โดยตรงได้ครับผมครับ
ครับ
อาจารย์ที่บอกอยู่นี่บ่แม่นอ่าปู่หรือว่าพระเด้อครับพี่น้องมีพี่น้องที่หลายท่านก็อ่าถามมาอยู่ครับผมครับว่าสิเรียกว่าพระครูหยังสิอันครูบาหยังบ่แม่นเด้อครับผมเพิ่นเป็นฆราวาสนี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นสายบุญครับผม
เข้าใจผิดหลายอยู่ครับ ครับครับผม
ครับ เอาตามนั้นเด้อครับพี่น้องจังใดมื้อ วันที่สิบหกครับพี่น้องเนาะช่วงเช้าๆเดี๋ยวอาจารย์สิไปอีกครั้งหนึ่งครับผมจะให้
ครับ ครับ
อ่าปู่ครูบาเพิ่นมาฟันธงให้ทีหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับ
คลิปนี้ก็เอาสองหางไปก่อนครับผม ครับ
ครับผม
ครับก็มาเชียร์ก็ขอบคุณอาจารย์สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับขอขอฝากอีกนะครับเด้อ
ครับอาจารย์
ขอ ครับขออนุโมทนาครับขอฝากอนุโมทนาบุญนะครับเด้อ
ครับ
สุผู้สุคนนะครับที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจนะครับสายท่านบุญเฮ็ดรวมสร้างของน้ำน้ำกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าที่เหลือจากของน้ำผมก็สิเจาะน้ำบาดาลให้ครูบาเนาะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณ หลายๆนะครับแล้วก็อ่า สะพานบุญนะครับอ่าอาจารย์ก็มาเชียร์นะครับ
ครับ ครับผม
อ่าและและพี่น้ำเชียร์นะครับขอขอขอบพระคุณหลาย ๆ ครับผม
ครับ ขอขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับผมที่มีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับกับเป็นยังบุญยังคุณครับพี่น้องเนาะตั้งแต่ที่ได้สัมผัสกับอาจารย์กับพี่น้อง เอฟ ซี ของอ่าสายเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมเพิ่นก็แรงศรัทธาหลายอีหลีครับพี่น้องเนาะครับผมร่วมบริจาคทำบุญกับปู่ครับก็ถือว่าพอสมควรเนาะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณขออนุโมทนาบุญนำเด้อครับผมครับบุญรวมสร้างนำกันครั้งนี้ครับเอาตัวเลขอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ปู่เพิ่นเขียนให้เราเด้อครับพี่น้องครับอ่างวดนี้ได้สองหางก่อนเด้อครับพี่น้องเจ็ดแปดสองกับแปดห้าสองครับผมเจ็ดแปดสองกับแปดห้าสองครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องวันที่สิบหกช่วงเช้าๆเดี๋ยวอาอาจารย์เพิ่นจะไปอีกครับพี่น้องเนาะจะมาฟันธงอีกทีนึงครับตัดเลนพร้อมเด้อครับพี่น้องเลขปู่ครับไม่ใช่เลขคำนวณครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับเจ็ดแปดเจ็ดสองแปดสองแปดห้าและห้าสองครับผมครับตัดออกมาให้พี่น้องเบิ่งหมดเลยครับผมเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ